เทรดเดอร์จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดนครสวรรค์ขอเชิญเที่ยวงานใหญ่ปี 65 งานตลาดนัดชุมชนคนคอนหวันและของดีกลุ่มจังหวัดเริ่มงาน 15-21 สิงหาคม 2565 นี้ณบริเวณสนามกีฬาหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ภายในงานพบกับสินค้าดีราคาถูก สินค้าโอท็อป สินค้าจากโรงงาน เสื้อผ้าแฟชั่น รองเท้ากระเป๋า gift shop เฟอร์นิเจอร์ ของกินของใช้ พืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับครบวงจรสวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน สุดชิลกับลานเบียร์สด และมหกรรมความบันเทิงบนเวที พบคอนเสิร์ตศิลปินดัง 15 สิงหาคมแรงไม่หยุดกับเรไรไลฟ์สด
เป็นผู้สาวถ้าเดาต้องปัวแต่งโตต้องปัวความงามต้องปัวปัว
16 สิงหาคมสนุกสนานกับวงบรรพต
น้องครับไอโยกสามชาขยับเข้ามาอย่าปล่อยเวลาเอายอกเข้ามามาดิดสามชากันนะครับอันน้องครับไม่
17 สิงหาคมสุดมันกับก๊อปปี้โชว์หนุ่มหนุมาน
แกจะไปทางไหน แกจะทำอะไร ไปไหนไปกันเพื่อนจ๋า เพราะแกเกิดมาชาตินี้เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน
18 สิงหาคมพบกับคอนเสิร์ตกลุ่มศิลปินเพลงฮิตวงบรรพต
ควายสี่ขาไถนาทุกวัน แต่ไอ้ควายอย่างฉันต้องมานั่งช้ำใจทรมาน ทุกทนเท่าไร
19 สิงหาคมมาแล้ว ศิลปินสาวเจ้าของเพลงฮิตนุชวิลาวัน
หล่อๆมาดแมนแบบนี้ขอบอกอีหยังแน่พี่ ตั้งแต่เห็นเธอก็พร้อมเจ็บแต่ละตัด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 
20 สิงหาคมมหาสนุกกับวงบรรพต
ไอ้นี่มันเพลงอะไรอ่ะบางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน และก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา
21 สิงหาคมปิดท้ายงานสุดมันเต็มวงกับคอนเสิร์ตซุปตาอินดี้พบกับเอกเวฟในผลเรคคอร์ด
ป้าสเปคเลย โอนางเอ้ยโอแม่นวลน้อง
ชมพู่ภัทรวดี และแหม่มซ่ามาลินี
ตกข้าที่สันสันสันกันไล่ปันปันปันละขาดเคินในเรื่องความหัก
พลาดไม่ได้เที่ยวสนุกช็อปกระจาย 15-21 สิงหาคม 2565 นี้ เที่ยวงานตลาดนัดชุมชนคนคอนหวันและของดีกลุ่มจังหวัดณบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ NS Organizer จัดใหญ่ต้องไปทุกวันแล้ว